ใช่แล้วครับทุกคนที่นี่ก็อาจจะเป็น ฟาร์มฟาร์มหนึ่งเนาะการเลี้ยงอีกแบบหนึ่งนะครับที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับแต่สำหรับที่นี่ผมเชื่อว่าเขามีความสุขกับการได้ทำ เขามีความสุขกับการได้เลี้ยง และเขามีความสุขกับการแข่งขันการเข้าประกวด นะครับ ผมเชื่อว่าแต่ละท้องถิ่นนะครับแต่ละที่นะครับอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่ทำให้เห็นว่านะครับ สัตว์ที่คู่กับพวกเรามาก็คือบัวนะครับแล้วก็ควายนะครับซึ่งอยากให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ตระหนักถึง ตั้งแต่เขาแต่แต่แต่พวกเราใช้เขาไถนานะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมนะ ก็อยากให้เขานะครับมีกิจกรรมมากมายนะครับประกวดสวยงามนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับผมหันพวกคนสนใจนะครับเอาวัวเข้าประกวดเพิ่มมากขึ้นเนาะวัวจะได้อยู่กับเราเป็นนานๆนะครับเชื่อเถอะนะว่าคนโตมาทุกวันแล้วกินเขาทุกวันผมเชื่อได้เลยว่าสักวันหนึ่งถ้าเราไม่รักษาเขาไว้นะครับเขาก็จะหมดจากโลกนี้ไป เอาละครับทุกคนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทีมงาน คนหนุ่มบ้านพีด้วยนะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็ให้เรามาได้เยี่ยมชมฟาร์มที่นี่ด้วยนะครับผมนะ
นะครับบางทีว่ามองว่าสวยก็ไปก็ยังสู้เขาไม่ได้ครับ
หนุกแล้วมั้งผมว่ามีเดิมพันด้วยนะ
ครับมันก็มีเดิมพันนะครับเอาไปนั่งกันเลย
เออมันกินกันเลยนะ
ครับ
บางทีกินบ้านเป็นหลังที่เป็นทุ่งเลยนะ
ได้ ก็ครับ
ดูตั้งแต่เล็กๆนี่เลยเดือนสองเดือนเนี่ยรู้แล้ว
ไม่ยังครับพันนี้ยังไม่รู้ครับ
ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเดินไปได้ไกลแค่ไหนแต่เราขอเดินสุดเต็มกำลัง พี่มี ถ้าใครรักเรื่องวัวชอบเรื่องวัวตามผมมาเลยครับผมจะพาไป
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมทุกคนนะฮะสวัสดีนะครับวันนี้นะครับผมนะครับไอ้ตู่คนรักวัวนะครับก็ได้มาที่เมืองเพชรบุรีที่นี่ใช่ไหมพี่เพชรบุรีชะอำนะครับผมแล้ววันนี้เราจะไป เราไปที่ไหนที่นี่มีวัววัวอะไร
ดูวัวครับ วัวลาน
วันนี้มีวัวลานนะครับทุกคน
แม่วัวลาน
วัวลาน
แม่วัวลาน
เรื่องเราแล้วทำไมที่นี่เขาเลี้ยงวัวลานพี่
ก็มันเป็นประเพณีครับ
เป็นประเพณีเขาอะไรครับผมเรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตาม อี พี นี้เลย Let's go และตอนนี้นะครับทุกคนวัวนะครับอยู่ข้างในนะครับผมนะอยู่ในป่าเลยเดี๋ยวเราวันนี้เราจะตามวัวกันทุกคนไปด้วยรถมอเตอร์ไซค์เลยนี่แน่นี่วันนี้น้องพาทัวร์ไปไปฮะ คันไหนก็ได้ครับผมไปเลยคันนี้ก็ได้ ไปคันไหนก็ได้คันนู้นอ่ะ เลย let's go ยูฮู
นี่เหยียบไปนะครับ
อ่ะไปเลยพี่ไปเลยไม่มีปัญหา มีที่เหยียบไหม อ่ะผมนั่งผิดคันดีกว่า ครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่ วัวลานตรงนี้แล้วนะครับผมนะ และเลยอยากจะรู้ไหมครับว่าวัวลานที่นี่เป็นของใครนะครับแล้วที่มาที่มาเนี่ยเหล่าไหนนะครับแล้วทำไมเขาต้องเลี้ยงวัวลานแบบนี้ด้วยนะครับที่นี่เพชรบุรีนะครับชะอำทุกคนไปรู้จักกับพี่เขาคนนี้แล้วกันนะครับผม
มานี่ดินี่ อยู่เนี่ย
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับผมที่นี่ วัวลานเหล่าไหนและยังไงที่มาเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
มัน มันไหลไหลเล่าอะครับมันก็
แนะนำตัวก่อนดีกว่าแนะนำนิดนึง
ผมชื่อแฟรงค์ครับ
ครับพี่แฟง พี่แฟงเฉยๆ
ครับ
เราวัวนี่เป็นเราพี่แฟงเฉยๆคือเราพี่แฟงนี่รู้เลยเหรอ
ครับ แฟรงค์แต่แฟรงค์วันพีครับ
แต่แฟงบ้านพี
ครับ
นี่รู้เลย ก็คือเป็นวัวลานเหล่านี้เราเลี้ยงไว้ทำไมพี่
ก็เอาไว้แข่งนี่ครับเอาไว้เอาลูกไปแข่งนี่แหละครับ
เอาไว้แข่งนี่เหรอ
เดี๋ยวพอออกมาเป็นตัวผู้ก็ พอได้อายุก็เอาไปซ้อมกันนะครับ
แล้ววัวของที่เนี่ยมัน มันเป็นจุดเด่นยังไงแล้วขายยังไงแล้วกินอะไรพี่
ก็ มันก็กินหญ้าทั่วไปนี่แหละครับมันพอนั่นก็ จะไปวิ่งก็บำรุงหน่อยครับ
อืม
บำรุงให้มันอ้วน
ลักลักษณะไหนที่พี่มองว่า สวยจัดเลยในวัวเนี่ยอ่ะไหนผมขอดูหน่อยสิ
สวยแล้วครับมันก็
ชี้เลย ตัวนี้เป็นไงเนี่ยตัวนี้
มันเมื่อ มันก็พนู้นนะครับพนู้นก็มองสวยอยู่ครับ
ตัวตัวไหนครับ
ตัวน้อยครับตัวน้อยบนเขานู้น
ตัวสีเทาๆนู่นเหรอ
เนี่ยเนี่ยครับตัว
ตัวเล็กเนี่ยเหรอ
ครับ
ตัวเล็กแดงๆเนี่ยเหรอ
ครับอันนี้ เขาเรียกว่ามันก็สวยครับ
อืม
มันก็พอได้อยู่
ไหนพี่ตัวอยู่อยู่บนเขานี่นะ
ครับครับตัวยืนนู่นนะครับ
อ๋อนี่เหรอตัวที่เรามองว่า
ครับ
วัวกี่เดือนพี่ตัวนี้เอาไปละ
วัวนี่ประมาณ สองเดือนได้ครับ
วัวสองเดือนนี่สวยแล้วเหรอพี่
ครับมันเป็นวัวเล็กนั่นนั่นนั่นเนี่ย
อืมปกติเขาซื้อขายวัวแบบนี้ใช่ไหมตัวเท่านี้ใช่ไหมเขาดูกันตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอ
นี่ ครับ พัน ใช่ครับบางคนก็เอาไปวัวประกวดกันครับแล้วก็ นั่นมันไปได้หลายท่าครับ
อืมมีท่าไหนบ้างพี่อ่ะเรา
มันมีวัวประกวดก็ได้ ไปเทียม
วัวไปกวดประกวดนี่ประกวดอะไร
ประกวดสวยงามครับ
ประกวดสวยงามก็ได้
ครับ
อืมวัวพันธุ์นี้นะครับ
ครับ แต่ว่าน้อยตัวที่ว่าจะไปประกวดได้มันต้องสวยจริงครับ
อ๋อ มันต้องสวยจริงๆมันต้องสวยจริงๆนี่คือต้องฝึกไหมพี่หรือว่าเกิดมาสวยเลย
ครับ เกิดมาสวยของเขาเลย
เกิดมาสวยเลย
ครับมันจะ
ลักษณะเด่นๆคำว่าสวยของพี่ ในที่นี้พอจะเข้าประกวดได้ไหมไหม
มันก็ มันแล้วแต่แหละครับบางทีว่ามองว่าสวยก็ไปก็ยังสู้เขาไม่ได้ครับ
อืม
มันก็
นี่คือหนึ่งประกวดสวยงามเลยวัวพันธุ์นี้
ครับมองว่า
และสองล่ะพี่
สองวิ่งลานครับ
ฝูงวิ่งลาน
ครับ
วิ่งลานนี่เขาเอาอะไรครับสำหรับ
ก็ วิ่งไปแข่งกันแหละครับไปแข่งเอา เหมือนกับว่าไปแข่งกันสนุกสนุกกันนะครับ
อืมไม่สนุกหรอกมั้งผมว่ามีเดิมพันด้วยนะ
ครับมันก็มีเดิมพันนะครับเอาไปนั่งกันแหละ
เออมันกินกันเลยนะ
ครับ
บางทีกินบ้านเป็นหลังที่เป็นทุ่งเลยนะ
ได้ <laughs> บางคนก็เล่นกันไปนั้นแหละ
เออแล้วย้อนกลับมาเรื่องความสวยงามนิดนึงพี่ไอ้ความสวยงามเนี่ยครับ เขา เขาซื้อขายกันเท่าไหร่ดีกว่าอ่ะสวยงามทีเนี้ย
ก็หลายบาทอยู่เหมือนกันครับลองห้าพันเนี้ยลองห้าสวยๆเข้าตาเสียงก็อยู่ประมาณ ตัว สองหมื่นได้ครับ
สวยงามนี่นะ
ครับแล้วแต่เราตกลงกันอีกทีครับ
ซื้อขายกันอยู่สองหมื่น
ครับมันก็แล้วแต่ตกลงกันนะครับ
แล้ว ประกวดวิ่งลานพี่ซื้อกันอยู่เท่าไหร่
ประกวดก็ส่วนประกวดครับวิ่งลานก็ส่วนวิ่งลาน
อ่า อ่าส่วนวิ่งลานนี่ซื้อกันอยู่ราคาเท่าไหร่
มันก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ ลองห้าวิ่งดีก็ มีคนชอบก็ อีกอย่างครับ
อืม เขาว่าอีกอย่างหนึ่งคือเอาเป็นเงินได้ไหมเป็นราคาตัวเลยได้ไหม
ใช่ครับลองห้ามีคนมาชอบสมมุติว่าเนี่ยวิ่งดีอะครับ
ไอ้ตัว ดูตั้งแต่เล็กๆนี่เลยเดือนสองเดือนเนี่ยรู้แล้ว
ไม่ยังครับพันนี้ยังไม่รู้ครับอย่าต้องรอสักรุ่นรุ่น
อ่า
เนี่ยเนี่ยรุ่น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 เนี่ยครับจับไปซ้อมกันนะครับ
อ๋อรุ่นรุ่นนี้
แต่ว่าตัวนี้ตัวเมียนะ
อ่า
รุ่นเนี้ย
ส่วนมากจะซ้อมตัวผู้ใช่ไหมครับ
ครับซ้อมตัวผู้
อืมรู้
พอมีแวววิ่งดีอะไรดีมีคนสนใจเขาจะ
ครับ
มาถามมันเนี่ยครับ
อืมรู้เลยว่ารุ่นนี้กำลังซ้อมดี
ครับ
ก็คือประมาณนี้
เข้าติดตาเซียนอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อก็ดูประมาณรุ่นนี้กัน
ครับ
ตัวนี้คือวิ่งถ้าวิ่งเนี่ยราคาเท่าไหร่พี่ถ้าวิ่งดีๆเลย
ก็วิ่งดีๆก็ ตัว สองหมื่นเขาก็ตากันสองหมื่นแล้วครับตอนเนี้ย
อืมจับดูกันที่สองหมื่นแล้ว
ครับ น้องก็ซ้อมแล้วอะไรแล้วมันแล้วแต่ฝีตีนนี่แหละครับ
แล้ว แล้วแล้วมีไปรูไหนอีกได้บ้างพี่ นอกจากวิ่งแล้ว
วัวเทียมไทยครับช่วย
สวยงามแล้ววิ่งแล้วอะไร
ช่วย เทียมเทียมไทยครับ
ฮะ
เทียมไทย
เทียมไถ เป็นยังไงพี่
ก็ เทียมไทยคือ ผมมาอธิบายให้ฟังเลยนะเทียมไทยเข้า
เทียมไถเป็นยังไงพี่เอาไว้ไถนาเหรอ
ก็เหมือนเทียม ครับไถนาอะไรไปนั้นแหละครับ
เอาวัวแบบนี้ไถนาได้ด้วยเหรอ
ได้ครับได้ต้องเอาไปฝึกครับ ก็เขามีงานมีอะไรก็บางทีก็ไปช่วยกันอยู่ครับ
อืมไถเหมือนไถเป็นทุยเป็นไร่เลยนะ
เขาจะจัดไถ่เป็นวงนะครับ
อ๋อไถเป็นวงไถแบบไถจริงๆหรือไถประกวดหรือว่าไถเป็นยังไง
ก็ แข่งกันนี่แหละครับเขาจะมี
อ๋อไถแข่งด้วย
ครับเขาจะมีเงินรางวัลมี มีนามการเคยดูครับ
อืมมีถามไถนะใส่เวลาไถนี่ไถเอาเอาไถเก่งไถเร็วไถแข็งแรงไถไง
เขาว่าเดินสวยครับ
เอาเดินสวย
ครับเดินเดินสวยเดินพร้อมกันอะไรพวกนี้ครับ
อืมแล้วเขาซื้อขายกันอยู่เท่าไหร่พี่ไอเดินสวยเนี่ยไถเดินสวยเนี่ย
ก็ หลายบาทครับส่วนมากเขาจะเอาวัวใหญ่ๆวัววัวสมัยเก่าวัวเขายาวๆ
อืมแล้วเป็นพันธุ์นี้ไหมเป็นพันธุ์นี้ไหม
วัวสวยๆงามๆ พันธุ์เดียวกันครับพัน
พันธุ์แล้วแต่มันตัวใหญ่ขึ้น
ครับก็
ใช่รุ่นตัวผู้ใช่ไหม
ใช่ครับตัวผู้วัวใหญ่
ตัวผู้ที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อย
บางทีก็มีวัวเล็กนะเขาก็เดี๋ยวนี้เขาก็เอาวัวเล็กไปเทียมไทยเหมือนกัน
อืม
เขาก็หัดกันไปอะไรพวกนี้
อืม นี่คือวิถีชีวิตวัวลาน
ใช่ครับ มันไปได้หลายท่า
ไปได้หลายท่าแล้วมีท่าอีกอื่นอีกไหม
ผมก็ นี่แหละครับก็มีนี่แหละเทียมเกียนเทียมไทย วัวลานวัวประกวดอะไรนี่แหละครับ
ครับ ครับ ประมาณห้าห้าทางที่เขาไปได้ส่วนมากทางหลักๆก็อยู่ประมาณสองหมื่น
ครับ ครับ ครับ
สามหมื่นหรือถูกใจกันจริงๆวิ่งกันจริงๆเราดีๆเป็นแสนเป็นล้านก็มี
ก็เป็นเศษเป็นล้านก็มีครับ ครับ
ที่เคยได้ยินนะนะครับ
มัน ครับ
แต่เราของเราเนี่ยถ้าใครเลือกมาดูก็อยู่ประมาณหลักสองหมื่นสามหมื่น
ครับ
ยังไม่ได้แบบมีชื่อเสียงอะไรมากนะเคย
ครับ
ที่นี่เคย ไปแข่งแล้วชนะอะไรบ้างไหมพี่
ก็เคยครับ
เราเนี่ย
ก็มีครับ
ตัวตัวไหนพี่ตัวไหน
วัวอยู่ที่บ้านครับ
วัวอยู่ที่บ้าน
ครับวัวนี่วัวในฝูง
วัวเกิดจากเราเรานี่แหละ
ครับ
เกิดจากฝูงเรานี่แหละ
ครับ
อืมเคยไปชนะได้อะไรมา
ก็ได้เงินรางวัลกันได้ไปเล่นกันมานี่แหละครับเล่นนอกครับ
อ๋อเดิมพันกันเนี่ยนะ ว้าชื่ออะไรพี่เอา ชื่อ
ก็มี ก็มีหลายตัวพี่มันก็มีพวก
ไม่เราใช้ชื่ออะไรเราใช้ชื่ออะไรไปไปไปแข่งตอนไปแข่ง
รวมบ้านผีครับ
รวมบ้านพี
เอ้ยนี่ใช้ใช้ลูกใช้อะไรนะ พลังหนุ่มบ้านผีครับ
อ๋อพลังหนุ่มบ้านพีนี่ผู้รู้จริงผู้รู้จริงครับ
ครับ นึกยื้อไว้ออกติดเต้น
อันนี้แต่พี่เป็นเจ้าของฟาร์มที่นี่ใช่ไหมครับพี่ชื่ออะไรนะ
ครับ ชื่อแฟรงค์ครับ
คุณแฟรงค์นะครับคุณแฟรงค์เป็นเจ้าของฟาร์มที่นี่ผมถามนิดนึง แล้วเลี้ยงวัวแบบนี้มานานมากหรือยังครับ
ก็ เกือบสิบปีได้แล้วครับ
เกือบสิบปีคือเลี้ยงไปขายไปอย่างนี้แหละฮะก็ง่ายๆไม่ได้ลงทุนแล้วสิตอนนี้
ครับ ก็ไม่ได้ลงทุนครับลงทุนลงทุนแรงอย่างเดียวครับ
ก็คือปล่อยเขาออกลูกลอง ลองทุนแรงเดียว เนี่ยเขาก็กินอยู่ตามทุ่งใครละเนี่ยที่ใครละเนี่ย
ก็ ที่ของชาวบ้านนี่แหละก็มานั่นที่มันไม่ได้ทำอะไรก็
อืม ครับ
เอาวัวมากิน
เอาวัวมากินได้เขาก็ไม่ได้ห่วงไม่ได้มากนัก
ใช่ครับ
อืมแล้วผมถามนิดนึงเลี้ยงวัวแบบเนี้ย ลำบากไหมเราลำบากไหม
ก็มีมั่งครับลำบากอะความลำบากบางทีไปเจอมันไปเข้ากินส่วนเขาก็ลำบากอยู่เหมือนกัน
อ๋อแล้วสมมติเรื่องเงินเรื่องทองลำบากไหม
เรื่องเงินเรื่องทอง
คุ้มค่ากับการที่เรามาเลี้ยงเขาไหมหรือว่า
ก็
ทำไมพี่ไม่เลี้ยงวัวตัวใหญ่ๆแบบเขาอะ
ก็นี่เนี่ยมันก็โตครับ
อ๋อ
มันก็โตวันโตคืนนี่แหละ
คำว่าตัวใหญ่ของผมหมายความว่าตัวที่ตกตัวหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรเงี้ยนะ
มันก็มีครับตรงข้างนั้นอ่ะพันนี้เดี๋ยวเราไปปั้นก็ พอมีแวว
อ๋อก็หมายความว่าเราที่เราเห็นอยู่เนี่ยสามารถทำราคาเป็นแสนได้
ได้ครับ
เนี่ยวัวอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอพี่
มันอยู่ที่เราทำนี่แหละไปปั้นกันอีกทีครับ
อืม
ไปซ้อมไป
ก็
อะไรอีกที
สมมติเราเจอตัวไหนที่มันเก่งๆจริตจริตติดติดหน่อยแล้วก็ไปฝึกไปซ้อมเขา
ครับ ใช่ครับ ใช่
ก็คือวัวลานนะครับแล้วทำไมคนส่วนมากเพชรบุรีเนี่ยชอบเลี้ยงวัวลานครับพี่
ใช่ มันเป็นประเพณีครับ
เป็นประเพณีเลย
ใช่ครับตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นชวดกันมาแล้วครับ
อืม ก็คือส่วนมากเขาจะเลี้ยง
ปลูกฝังกันมาอันนี้กันแล้วครับ
อืม แล้วเคยแบบว่าคิดแบบว่าโอ้โหไม่อยากได้แล้วไม่อยากทำแล้วเหนื่อยท้อเลยมีไหมคือเคยคิดมีการแบบนี้ไหม
ก็มีมั่งตอนช่วงเหนื่อยครับแต่ว่าก็ไม่ได้นั่นครับ
มันเกิดจากเหนื่อย
ครับบางทีวัวไปกินของของเขามั่งอะไรมั่ง
เหนื่อยเรื่อง เหนื่อยสุดแล้ว
ใช่
แล้วท้อไหมตอนนั้น
ไม่ท้อแล้วครับก็
ก็ไปคุย
ก็ต้องเลี้ยงครับ
ก็ไปคุยกับเขา
ครับก็ต้องไปคุยสู้หน้าไปคุยกับเขา
โอ้
บางที วัวไปกินของเขาเราเพ้อไปเนี่ย
ครับ
พวกแจ้งตำรวจก็มีแจ้งตำรวจมั่งก็มี
ฮะ แจ้งตำรวจก็มีเหรอครับ
ครับ
โอ้โห
มันก็มีหลายรูปรูปแบบครับคนเรามันไม่เหมือนกัน
อืมก็มีมาทั้ง
ใจคนไม่เหมือนกัน
มีมาทั้งแบบว่า บางคนก็คุยง่าย
ใช่ครับบางคนก็คุยง่ายบางคนก็ นั่นครับ
อืม
คุยยากๆหน่อย
ไปคุยในร่มไปอันนี้ก็คือ
ครับ
พี่เลี้ยงวัวกี่คนครับเนี่ย
ผมเลี้ยงกันอยู่สามคนครับสามคนสี่คนครับ
คือแบ่งกัน แบ่งกันไหม
ก็แบ่งกันครับมีมีมั่งครับ
คือแบ่งกันด้วย
ครับ
แล้ว
ก็
อันนี้สามคนนี่คือใครคนคนคนนี้คือเจ้าของหมดจริงๆเลย
ก็ ครับก็มีวัว
และแล้วคนนี้คือใครคนนี้คือใคร
นี่ก็มีวัวอยู่ในนี้เหมือนกันครับ
อ๋อมีวัวอยู่ในนี้เหมือนกันพี่มีวัวกี่ตัว
ครับ ก็ สามสิบสี่สิบได้แล้วครับ
พี่ยังวัยรุ่นอยู่สามสี่สิบพี่มีมีมีวัวกี่ตัวครับพี่ชื่ออะไรเนี่ย
สามตัวครับ
พี่มีสามตัว อ๋อเอาไปฝากเขาเลย
<laughs> ก็อยู่ ครับก็มาฝากกันเลี้ยง
แล้วพี่ คนนี้ทำอะไร
เลี้ยงวัวอยู่กันครับ
เลี้ยงวัวในนี้เหรอ
เฮ้ยวัวเขาอยู่นู่นแต่ว่าเขามาเที่ยว
เอาเขามาเที่ยวเขามาดู
เล่นอยู่
แล้วแล้วเลี้ยงวัวสามตัวทำไมไม่เอาเยอะๆเลยครับ
ครับ ก็เดี๋ยวค่อยตายเต้าไว้
เดี๋ยวเขาแต่เต่าไปเดี๋ยวเขาแต่เต่าไปแล้วทำไมเรามาเลี้ยงวัวเขาล่ะ เป็นไงเหนื่อยไม่เหนื่อยแล้วหรือไง
ไม่ครับชอบครับพี่
มัน ชอบเหรอครับ
ครับ
มัน เราเราชอบนี่เกิดจากอะไรเกิดจากเราเอาวัวไปชนะหรือว่าเราไปเจออะไรทำไมถึงชอบครับ
<laughs> ก็ชอบ
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมานานยังเขาเนี่ย
ก็นานแล้วครับก็อยู่ด้วยกันมานาน
แสดงว่าเขาขายเก่งอะดิเขามีลูกเยอะแล้วเขาขายไงพี่ไม่ขาย
เขาชอบปั้นชอบอะไรมันเนี้ยปั้นวัวใหม่ๆอะครับ
เขาชอบนักวันปั้นวัว
ครับ
ชอบฝึกวัว
ใช่ครับ
ส่วนมากฝึกไปทางไหนครับตอนนี้
ทาง วิ่งลานครับพี่
ทางวิ่งลาน
ครับ
และตอนนี้ผมได้ข่าวว่าแถวเพชรบุรีบ้านเราก็มีการซ้อมทุกวันเลย
ใช่ครับ
ถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะไปดู
ครับ
วิถีพื้นบ้านนะแล้วก็มาถ่ายทอดให้พี่ๆน้องๆเรารู้ว่า ไอ้ วัยรุ่นสมัยนี้เขาก็ยังมีคนที่ชอบเรื่องของวัวลานอยู่
ใช่ครับ
ไปแข่งหรือไปทำ
ครับเอาไปแข่งวิ่งแข่งครับ
ไปแข่ง
ใช่ครับ
เดี๋ยวพัน
ก็มีบ้างครับพี่
ก็มีมั่งครับ
ครับ
ก็ออกกันไปก็ต้องช่วยกันแหละครับช่วยออกกันเดิมพันเล่นกันนะครับ
ตามกำลังครับ
ว่าบางทีบางทีลงขันกันหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ละครั้งเนี่ย
ใช่
กี่ใบเทา
โอ้ก็ มันคนนอกก็เล่นกันครับคนเคยเห็นเขาก็ ช่วยกันเล่นไงเขาชอบในตัววัวก็
แล้วแล้วแล้วเคยมีคนต่างจังหวัดมาเล่นไหมแบบ
มีครับ
สุรินทร์อุบลอย่างเงี้ยครับ
ก็
อุบลทางนู้น
ทางภาคอีสานไม่
ยังครับ
ไม่ค่อยมี
ครับ
ครับ
ส่วนมากจะเป็นฝั่ง อ่าลาดลี
ลาดลี
นครปฐมสุพรรณ
ใช่ครับ ครับ
อ๋อ
แล้ว
แล้วก็มาใต้
ประจวบครับ
ครับ
มาจากนู่น
ครับพวกใต้ก็ลงมาเล่นมั่งอะไรมั่งเราก็ขึ้นลง
นครนู่นนะ
นครไม่ถึงครับพวกนั้นยังเป็นวัวชนกันอยู่ครับ
อ๋อแถวแถวอ่ะระนองไหม
ยังครับมีสุดแค่
ยังไม่ถึง
ประจวบครับพี่
อ๋อช่วงประจวบที่ขึ้นมา
ประจวบ
ครับ
เล่นกันนะครับ
รับแกทางนู้นแหละครับ
อืม เอาลูกลูก
เฮ้ย
ฮะฮะ
ครับทุกคนก็ได้รู้เรื่องราวนะครับของสองหนุ่มนะครับที่ อ่ามาเลี้ยงวัวนะครับ เพื่อและตอนนี้อ่ะตอนนี้วัวที่เนี่ยฝึกไปถึงไหนแล้วครับ พร้อมที่จะชนหรือยัง พร้อมที่จะชนหรือยังผมอยากไปถ่ายทอดเลยผมอยากไปร่วมงานเลย
วัวที่ว่าซ้อมก็อยู่บ้านครับวัวพวกนี้มันคือเป็นแม่วัวพันธุ์ครับแล้วก็พวก วัวนั่นๆครับ
ก็คือพูดง่ายว่า เวลาเราจะเอาไปซ้อม ก็เหล่าเรานี่แหละ
ครับ
ตัวไหนตัวไหนพ่อเขา
พ่อเขาอยู่นู่นนะครับ
ตัวไหน
นู่นครับก้มกินหญ้าอยู่ นี่ครับพ่อวัว เฮ้ย เนี่ยครับพ่อวัว
นายพาไปดูพ่อวัว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อตัวนี้คือพ่อวัว
ครับ
ใช่ไหมครับคือตัวนี้ตัวเดียวเลยคุมฝูง
ครับคุมฝูงอยู่
อ๋อ
ทำพ่อพันธุ์ครับ
ตัวนี้เป็นเหล่าหรือว่าต้องดูลักษณะอะไรไหมครับเนี่ยพ่อเขาเนี่ย
ก็ ชอบอะครับผมเอาไปซ้อมมั่งอะไรมั่งมันดีผมก็เลยเอามาทำสายพันธุ์ครับ
อ๋อก็เลยเอาเขามา
เอง
เป็นพ่อเลย
ครับ
วาสนาหามึงนั่นเนี่ยบัก บักบัว
<laughs>
บักบัวลานน้อยโอ้ยมึงได้เป็นคุมฝูงมาล่ำเลยนะอยู่นี่มากกว่าร้อยนะ
ครับ มากกว่าครับ
มากกว่าร้อยตัวนะเพื่อนๆนี่ไงนะครับ เอาวิถีชีวิตของที่นี่นะครับก็หาอยู่กินกันไปแล้วพวกนี้ดูมันเหมือนมันเล็มไปเล็มมาเล็มไปเล็มมาไม่ได้กว้างมากนัก
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวมันก็ออกไปนู่นครับ
มันกินอย่างเงี้ย
มันก็ออกไปนู่นแต่ว่ากักไว้ก่อน
อ๋อ นี่กูดูการเล็มหญ้าของเขานี่ก็ไม่ได้ถือว่าเล็มหนาเล็มอะไรมากนักเนาะ
ครับช่วงนี้ตรงนี้ก็มีหญ้ามัน
ฮะ
มันก็มีหญ้า
เมื่อกี้
ครับเนี่ยเนี่ยลูกเขางั้นเลย
อ๋อ
รุ่นน้อยๆเพิ่งจะเอามาเปลี่ยนครับทีแรกอีกอีกตัวหนึ่ง
อ๋อเพิ่งเอาตัวนี้มาเปลี่ยน
ครับ
ได้ลูกมามั่งแล้ว
ได้แล้วครับเพิ่งจะได้
จริงๆไอ้วัวลานเนี่ยผมเคยได้ยินเรื่องเหล่ากอเขาเขามีเหล่าเขามีกอเขาถึงจะมีชื่อเสียงราคาเป็นแสนเป็นล้าน
ใช่ครับ ครับก็มีเหมือนกันทุกฝูงนะครับเขาก็สรรหากันมานะครับ
อืมก็มีเหมือน
ผมก็มีแต่ว่า มันก็ต้อง ก็มีเหมือนกันนี่แหละ
อืม
เราไหนเราไหนดังเขาก็ไปหาซื้อกันมาใส่ครับ
อ๋อ อ๋อบางทีเราดูด้วยสายตา
ครับ
เราก็ว่าแม่งเจ๋งแล้วแหละบางทีก็ไปคว้าเงินมาเหมือนกัน
ใช่ครับ
คว้ารางวัลมาได้เหมือนกันว้าไม่ธรรมดาเว้ย
ครับ
ดูถ้าสมมุติเรามองเป็นเนื้อนะเรามองเป็นเนื้อผมว่ามันไม่แพงไง
ใช่ครับ
ผมก็เลยอยากถามว่าพี่เหนื่อยไหมเวลาพี่เลี้ยงแล้วพี่แบบเคยมีคนมาซื้อขอไปเข้าไปฆ่าไหม ไปฆ่าไปทำไปลงไปสัตว์ฆ่าสัตว์อะไรเงี้ย
เออ ผมไม่ค่อยได้ขายไปทางนั้นนะครับ
อืมเรา
นอกจากว่าเราไปปั้นแล้ว
ครับ
ไม่มีท่าเป็นนักวิ่งอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ก็ขี้เกียจ
อืมเอาไปปั้นแล้วนะ
พูดง่ายๆไม่ดีอะครับไม่ไม่
เออเอาไปปั้นแล้วนะมึงยังขี้เกียจอีกเหรอ
ขี้เกียจ ครับ
ฆ่าแม่งเลยเข้าโรงเลย
ก็ขายให้เขาไปขุน
อ๋อ
เขาเอาไปทำขุนแล้วเพราะนั่นเขาเอาไปเชือดเพราะอ้วน
อื
ก็มีมั่ง
ม ก็มีเหมือนกัน ก็แบบกูพยายามปั้นมึงแล้วนะบักเวนเอ้ยพยายามปั้นมึงแล้วมึงไม่ฟังกูแล้วอย่างงี้ไหม
ใช่ครับ ประมาณนั้นครับ ครับครับ
อืมแล้วมีบ่อยไหมครับอย่างเงี้ย
ไม่ไม่บ่อยหรอกครับมันก็มีเป็นบางตัวขี้เกียจนะครับ
อืม มันขี้เกียจมัน
ใช่ครับ ปั้นแล้วแล้วไม่พัฒนาตัวขึ้นก็
เขาเกียจ
ไปครับ
อืมแล้วมีอะไรอยากจะบอกพี่ๆน้องๆเกี่ยวกับวัวลานไหมคนที่แบบอยากจะเลี้ยงวัวลานไหมหรือว่า อยากจะเลี้ยงวัวพันธุ์เนี้ย มันง่ายแบบไหนมัน
มันต้องชอบครับคนหนึ่งต้องชอบก่อนครับ
ส่วนเรื่องรายเดือนเนี่ยมีคนมีแบบมีเงินรายเดือนจากเขาไหมตอนนี้
ไม่มีครับมีแต่ว่าเขาเอามาฝากประวะกันครับคนละปีครับ
ตอนนี้ไม่มี คือ
สมมติพี่ เนี่ยมีแม่วัวตัวเนี้ยตวง
ครับ
พี่เอามาฝากผมไว้
ครับ
แล้ววัวคลอดตัวแรก
อ่า
สมมติตัวแรกให้พี่
อ่า
ตัวสองคือของผมประวะกันคนละปีวันเนี้ย
อ๋อ อ๋อก็คือเอาแม่มาฝาก
ครับ
แต่พี่เลี้ยงให้เขา
ครับ
ก็ปล่อยอยู่ในฝูงนั่นแหละ
ก็ลูกออกมาตัวแรก
อืม
ให้พี่ให้เจ้าของ
ครับ
ตัวสองให้คนเลี้ยง
อ่าตัวสามให้เจ้าของอีก
ครับผัดกันนะครับผัดวนกัน
ตัวสี่ให้คนเลี้ยงไป
ครับ
แล้วพวกนี้มันออกลูกถี่ไหม
ก็ปีละตัวครับบางตัวมันก็ปีสองตัว
ปีละสองตัวเลย
บางสามสองปีสามตัวไอ้สองปีสองตัวอะไรประมาณนั้นครับ
ก็คือเรื่อยไปแล้วแต่ตัวไหน
ครับมันแล้วแต่ครับหัวบาง
มีการคุมมีการอะไรไหมพี่ แล้วแต่เลย
ไม่มีครับ ปล่อยนั่น
มึงออกมึงคลอดมึงปั้มมึงปี้มึงได้หมดเลยเราเลี้ยงได้
ได้ครับ ปล่อยนั่นฟรีเดย์ไปเลย
เคยแบบเลี้ยงแบบพิถีพิถันประงบประงมไหม
อยู่ที่บ้านครับพวกนั้นนะครับ พวกวัวลานที่เขา
อืม
อันนั้นต้องเป็นโบราณ
เอาไปแข่งกันครับ
ครับก็ก็เกิดจากที่นี่แหละ
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมก็เกิดจากวัวเหล่าเรานี่แหละ
เนี่ย ใช่ครับ
ใช่ครับก็ลูกเกิดในนี้แหละครับ
อ๋อ มีกี่ตัวครับตอนนี้
โอ้ที่บ้านก็เยอะอยู่ครับ
อ้าว แต่สมมติว่ายังมีคนอยากเข้ามาดูอย่างนี้มีเบอร์ติดต่อพี่แฟงไหม
ก็ มีครับเขาก็ บางคนเขารู้จักเขาก็มานั่นกันครับ
ขอเบอร์หน่อยได้ไหม เบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
ครับ
หนึ่งหนึ่งสามห้าหนึ่งหนึ่งเก้าครับ
หนึ่งหนึ่งสาม ห้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับเบอร์ทีมงาน
พลังหนุ่มบ้านผีครับ
พลังหนุ่มบ้านพีนะครับทำวัวลานแบบนี้จริตดีไหมแบบสะดิ้งสะดิ้งมีไหมแบบแป๊บแป๊บแป๊บเลยอะ
ครับ
ต้องจับครับรองเท้าแบบนี้มันก็เหมือนมันชินชินคนครับ
ไม่รู้ อ๋อต้องจับ หมายว่าต้องขังเดี่ยวเหรอพี่
ฮะพอจะเข้าใกล้มันแล้วครับมันถึงจะนั่ง
มันถึงจะจริตออก
ครับ
ไอ้พวกวิ่งมาตัวชันกิ๊กผมเห็นนะตัวในรูปที่เขาถ่ายใน TikTok กันนะตัวเล็กๆกระดิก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 อย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ
เอาไปอย่างงี้
มันก็เป็นแบบนี้ครับ
ไอ้พวกยืนสวยแล้วก็มีเขาก็วิ่งเดินไปเดินมานี่เขาเรียกว่าเดินสวยยืนสวยนะผมเคยเข้าไปดู
ครับ
ครับ
พวกนี้มันอยู่กับคนครับมันเลี้ยงอยู่กับคน
อืม
เลี้ยงตามหมู่บ้านตามอะไรมันก็ไม่ค่อยจริตมากมาย
อื
แต่ก็มี
ม
มีตัวพี่เลนอยู่
อืมแต่พูดถึงว่าการเลี้ยงวัวพันธุ์นี้การเลี้ยงวัวแบบนี้เราไม่ซีเรียสเรื่องการรายได้ของเรา
ครับ
เราก็พออยู่พอกินเวลาเราเอาเข้าไป ไปฝึกเพื่อจะแข่งขันเนี่ยเราก็ยังพอมีรายได้จากการชนะ ได้รางวัลมาอยู่
ใช่ครับ
อ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดิมพันก็ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
การประกวดก็ยังพอมี
ครับ
ใช่ไหมครับอืมถึงมันจะเป็นราคาไม่แพงมากนักราคา ซื้อขายกันอยู่ที่หลักหมื่น
ครับ
นะครับหลักกลางหมื่น
ครับ
เราก็ยังมีความสุขกับที่เราได้เลี้ยงได้ดูแล
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาไม่ถือว่าเป็นวัวที่ ต้องดูแลยากมากนะเพราะว่าผมเห็นคอกพี่เนี่ย พี่ดูแลง่ายเลยไม่มีหลังคาด้วย ใช่ไหม
ครับ
คอกตรงที่เราถ่ายรูปเมื่อกี้
ใช่ครับ
ก็หมอมีโรงไว้หน่อยครับ
ใช่
อ่ามีโรงแค่นั้นเองแล้วก็มีน้ำให้เขากิน
ครับ
ครับ
เขากากตากแดดตากฝนตากลมได้สบายเลย
ได้ครับวัวพันธุ์นี้เขาแข็งแรงอยู่แล้วครับ
โอ้ เขาไม่ได้
มันไม่เหมือนวัวพันธุ์ครับ พวกบามันพวกนั้นนะอ่อนแอครับมันก็จะนั่นพันธุ์นี้มันแข็งแรงกับเพื่อนเลยครับ
อืม
วัวพันธุ์ไทยเนี่ย
อ๋อ อ๋อ บ้านผมเรียกไทยกระโดนนั่นแหละใช่ไหมใช่อันเดียวกันไหมพี่ พี่พี่เคยเห็นภาคอีสานไหมภาคอีสานเขาจะเป็นบัวประมาณนี้แหละแล้วเขาจะเลี้ยงแบบบ้านเอิญมันไทยกระโดน
มันก็
แต่บ้านผมนิยมเอาไป เอาไปฆ่างานบุญอะไรเงี้ยครับแบบว่ามีคนมาขอซื้อไปงาน
แถวนี้
เนี่ยเจออย่างนี้ก็ขอซื้อไปเอ่องานบวชงานบุญงานอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นงานอ่ะ
อันนั้นมันเป็นลูกลูกผสมมั้งครับ
อืม
น่าจะเป็นพวกลูกผสม
อ๋อ
อันนี้มันเป็นวัวไทย
วัวไทยโดยแท้ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับสำหรับวัวพันธุ์นี้นะครับก็ยังมีอยู่ในพื้นบ้านของเรานะครับเรื่องของวัวลานเนี่ยถึงเขาไม่ได้มีกำไรมากแต่เขาขยายพันธุ์แทบจะ สามปีเนี่ยได้สองตัวกันเลยนะทุกคนนะเอาละครับนี่ก็คือความ ความชอบนะครับผมนะความรักความชอบของคนแต่ละคนนะครับวิถีชาวบ้านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเอาละครับเวลาใครเห็นเดินผ่านไปผ่านมาหรือวิ่งผ่านไปเจอวัวลานสงสัยนะครับใครข้อสงสัยแล้วนะครับนะว่าทำไมคนแถบนี้เขาเลี้ยงวัวลานกัน แล้ววัวลานมีประโยชน์กับเขาได้ยังไงนะครับก็คือผมก็สรุปให้นะครับเพื่อนๆก็คือมันไปได้หลายทางเนาะ ทั้ง ทั้งสวยงามทั้งวิ่งลานทั้งไถนา นะครับซึ่งเป็นอ่าเขาเรียกซึ่งเป็น วิถีชาวบ้านที่มีจัดการประกวดกันอยู่ตามงานต่างๆที่เราเคยเห็น
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยว
นะครับผมเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ก็ถือว่า องค์ความรู้อ่ะพี่มีอะไรอยากเพิ่มเติมสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงวัวแบบนี้บ้างไหมแถวบ้านอีสานเลี้ยงได้ไหมแบบนี้
ก็ต้องมีคน ต้องต้องชอบอ่ะพี่
ต้องชอบอ่ะเนาะ
คนไม่ชอบเขาก็ไม่นั่นอ่ะแต่ถ้าคนชอบเขาก็จะ
อืม
หาซื้อกันนะครับ
อืมก็เป็นกลุ่มครับก็เป็นกลุ่มเฉพาะเหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่ละวัววัวทุกสายพันธุ์เขาก็จะมีการพัฒนาว่าเฮ้ เขาอาจจะรักของเขาแล้วเขาจะแปรรูปแปลว่าเราจะทำไงดีไม่เขานอกจากวิธีการเอาลง ไปลงค่าเขาก็จะมีการวิธีการแข่งแบบนี้แข่งแบบนี้ก็คือให้เขาอยู่กับเราไปนานๆแต่ถ้าสมมติว่าคนไม่มีความคิดหรือว่าเขาไม่มีความคิดที่ว่าเอ้ยวัวแบบนี้จะไปทำแบบอะไรดี มันก็ถูกเชือดเพราะมันถูกไง มันก็ถูกเชือดเพราะตัวหนึ่งก็ไม่กี่พันถูกไหมครับถ้าเราคิดเป็นราคาเนื้อมันก็จะถูกเชือดแล้วก็แป๊บเดียวมันก็จะหายสับสูญไปจาก
ใช่ครับ
พื้นพื้นดินของเรานะครับนี่ก็คือวิถีชาวบ้านที่เขายังรักและเขายัง
จะถ่ายรูป
เขายังดำรงเรื่องของว่าเขาต้องอยู่กับเราไปนานๆนะครับนี่ก็หนึ่งวิธีคิดนะครับสำหรับคนที่นี่เอาละครับเพื่อนๆสวัสดีต้องขอตัวเออผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะ อ่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แฟรงค์มากๆนะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่มา
ค่ะ ค่ะ
<coughs> ที่มามอบให้เราได้มาเยี่ยมฟาร์มที่นี่นะครับผมยังไงก็ต้องฝาก ฝากอ่าอะไรนะ ฝากพลังหนุ่ม
ครับ
พลังหนุ่ม
บ้านพีครับ
ฝากพลังหนุ่มมั่นพีด้วยนะครับผมนะเขาเลี้ยงวัวลานอยู่ที่นี่ก็มีหลายร้อยชีวิตอยู่
ครับ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาสอบถามเรื่องราคานะครับผมตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับเดี๋ยวนี้เปลี่ยนพ่อพันธุ์แล้วเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนเป็นพ่อพันธุ์ตัวนี้ได้มาจากไหนนะครับ
ก็ไปซื้อมาจากพวกอีกทีครับ
มันมันเก่ง
ครับเอามาซ้อมมันมันดีครับ
มันเป็นอะไร อ๋อมาซ้อมมันดี
ก็เลยเก็บไว้ทำพ่อพันธุ์
ก็เลยเก็บไว้ทำพ่อพันธุ์คำว่าดีนี่คือของเราวิ่งดี
ครับ
อ
มันื
มก็มี
เอาไปทำวัวลานได้สบายครับ
ก็คือมาชนะไปเคยไปชนะเข้ามาด้วย
ครับ
ก็ได้เงินรางวัลมาแหละ
ก็ไปซ้อมมามั่งแล้วครับไปซ้อมมาดีครับ
อืม ก็เลยเจอฝีท้ายลายมือก็เลยมาทิ้งให้เขาไปอยู่ในฝูงพอนี้นะครับ
ครับ
ที่เหลือก็เป็นลูกเขามีกี่ชุดแล้วพี่ตรงนี้
เพิ่งได้ชุดแรกนี่แหละครับ
พี่ได้ชุดแรกประมาณสองเดือนได้ไหม
ก็ได้อยู่ครับ
อ่าประมาณสองสามเดือนชุดนี้นะครับแล้วก็ต่ำจากชุดเนี้ยคือลูกเขาหมดเลย
ครับ ครับ
เอาละคนไหนที่อยากสนใจเรื่องของวัวลานนะครับก็อย่าลืมฝากพลังหนุ่มบ้านพี
ครับ
ด้วยนะครับวันนี้แอดคนรักวัวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ
ครับ
เจอกัน อี พี หน้าว่าเราจะไปที่ไหนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ครับ